ค่ะ สวัสดีค่ะ อ่า อ่า ตอนช่วงนี้นะคะ ตันไม่สามารถที่จะหางาน อ่า หมายถึงว่างาน อ่า ฝั่งที่ถ้าเกิดว่าใครได้เข้าใจแล้วนะคะ งานในฝั่งของ งานที่เป็น business owner เอ้า โทษนะคะ งานที่เป็น employee งานที่เป็น self employee หรือว่างานที่เป็น investor นะคะ คือยังนะคะ ไม่ ไม่สามารถที่จะหาได้นะคะ เพราะว่ายังอยู่ใน ช่วงเวลาที่จะต้อง เอ่อ ดำเนินเรื่องเกี่ยวกับ เรื่องของบ้านนะคะ ขายบ้านหรือว่าจะสร้างบ้านหรือจะเช่าบ้านหรือยังไงนะคะ อ่า ก็ทีนี้นะคะ อาจารย์จะพูดถึง จะเป็น เรื่องของข้อเสียไหม อ่า คือมันอยู่ระหว่างการที่ เอ่อ มันจะต้องพิจารณานะคะ ขอพูด คือ น่าจะเป็นการที่ว่าขอให้คุณพวกคุณได้คิดแล้วก็พิจารณาแล้วกันนะคะ ใช้ในการวิเคราะห์นะคะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ว่า สิ่งที่ตันพูดมามันสมเหตุสมผลไหมนะคะ ก็คือเกี่ยวกับ ธุรกิจเครือข่าย ธุรกิจเครือข่ายหรือว่าเป็น ธุรกิจของคุณ อ่า ของคุณพอนะคะ พี่พอ พี่โรส หรือว่าพี่อะไรก็ตามแต่ที่ว่าได้บอกกล่าวไว้นะคะ หรือว่าในบริษัท Unicity นะคะ ที่เคยได้ ได้รู้มานะคะ มีทีมหนึ่งนะคะ ทีมหนึ่งซึ่ง เขาเป็น ทีมของสาวประเภทสองนะคะ พี่เขาเป็นสาวประเภทสองนะคะ เขาก็ได้เล่า เขาประสบความสำเร็จโดยการที่ว่า เขา เข้ามา เขาบอก โดยที่ upline นะคะ จะคือหมาย upline ก็คือ ก็หรือว่าจะเรียก upline หรือว่าจะเรียกเป็นว่าที่ปรึกษาก็ได้นะคะ upline ของเขานะคะ บอกถามเขาจริงๆนะคะ เอาจริงๆเลยคุณอยากรวยแน่หรือหรือไม่ คุณอยากรวยใช่ไหม คุณอยากรวยแน่ๆ ถ้าคุณอยากรวย คุณไม่ใช่แค่การที่ว่าคุณมานั่งคิดแล้วว่าคุณจะรวยแล้วจะรวยยังไง แค่คิดแล้วก็จินตนาการไปเองว่า โอ๊ย ต้องสงสัยจะต้องรวยอย่างนี้ อย่างนั้น อะไรอย่างนี้นะคะ คือว่า เอ่อ จริงๆมันต้องลงมือทำนะคะ โดยการลงมือทำของ อ่า ท่านสาวประเภทสองผู้นี้นะคะ ก็คือว่า เขา ลงมือทำโดยการที่เขาขาย เขาก็ อาจจะมีเสียงรบเสียงรถรบกวนหน่อยนะคะ เพราะว่าติดถนนนะคะ นั่งอยู่ติดถนนนะคะ ก็ เขาก็ลงมือทำนะคะ ขาย แล้วตอนนั้นมันจะมีอ่าชาคลอโรฟิลนะคะเขาจะขายชาคลอโรฟิลก่อนนะคะ บอก upline ถาม upline คือจะจะต้องทำยังไงฉันจะต้องทำยังไง ฉันชอบฉันอยากรวย ขายชาคลอโรฟิลเขาก็พยายามที่จะขายโดยใช้รถมอเตอร์ไซค์หรือว่าพยายามที่ น้ำเอ่อ ฝนตก ถนนเละเทะยังไงเขาก็พยายามพยายามนะคะ โดยเด่นในเขาก็เด่นในเอ่อในหมู่บ้านของเขาเลยนะคะ มีคนที่คอยจับตามองเขาเขาทุกวันนะคะ เขาประสบความสำเร็จโดยการที่เขาใช้ความพยายามของเขา เขาเรียกว่าเขาได้ใจ กับคนในหมู่บ้านของเขา จนกระทั่งคนในหมู่บ้านของเขานะคะ นะก็ ร่วมมือกันได้ได้ร่วมมือกับเขานะคะโดยก็คือเป็นการที่ว่าเขาได้ทีม ในหมู่บ้านของเขานะคะแต่ก่อนที่เขาจะได้ทีมหรือยังไงนะคะในช่วงระหว่างนั้นนะคะก็คือว่า เขาต้องเข้ามาเรียนเรียนรู้นะคะเรียนรู้จากประสบการณ์ของท่านอื่นนี่นะคะในบริษัทนะคะก็จะมีสถานที่นะคะ อาจจะเป็นอ่า อ่าที่ไหนที่เขาเช่าเช่าขอเช่าให้ อ่านักนักพูดนักบรรยาย ประสบการณ์นะคะได้ขึ้นพูดได้ตำแหน่งหรือว่าอะไรนี้นะคะ อ่าที่กรุงเทพไม่แน่ใจลืมไปแล้วนะคะมันหลายปีแล้วนะคะว่าเรียกที่นั่นตอนนี้เอ่อเรียกอะไรนะคะประมาณอะไรนะคะ เอ่อ ไม่นึกยังนึกไม่ออกนะคะนึกไม่ออกเลยนะคะ อาจจะนึกได้ตอนหลังนะคะ ค่ะนั่นแหละค่ะ ประมาณเขาบอกว่าเขาก็ไปเรียนรู้อยู่อย่างนั้นนะคะ แล้วการที่เขาเรียนรู้เขาไม่ใช่ว่าจะต้องเขาได้ฟรีๆนะคะ เขาได้ใครไปเข้าเรียนฟรีๆเขาต้องจ่ายเงินค่าเรียนนะคะ จ่ายเงินค่าเรียนทีละประมาณร้อยถึงสองร้อยถึงสามร้อยบาทนะคะ เขาเข้าไปนะคะ เขาบอกว่าประมาณเจ็ดเดือน หรือว่า เจ็ดถึงแปด เดือนนี่นะคะเขาถึงจะ ใกล้ที่จะเริ่มประสบความสำเร็จ แล้วคุณลองคิดดูนะคะ แล้วก็จะมีฝั่งเอ่อถ้าทางทางฝ่ายบริษัทเขาจะบอกเองนะคะ ทำไมคุณมัวยังมัวเป็นนักศึกษาอยู่ทำไมคุณยังนั่งศึกษาอยู่ทำไมคุณไม่ตัดสินใจสำเร็จ ค่ะมันมีคำว่าการตัดสินใจสำเร็จหมายถึงว่า พอคุณได้เรียนได้ถึงระดับในระดับในระดับหนึ่งแล้วคุณจะต้อง เตัดสินใจสักที ตัดสินใจสำเร็จนั่นก็หมายถึงว่าตัดสินใจที่จะลงทุน แล้วก็มีทีมสร้างทีมให้ได้สักทีนะคะ แต่ว่าคุณลองคิดดูสิคะว่า คุณจะเอ่อจะได้เหมือนกับคนท่านอื่นคนอื่นๆหรือไม่นะคะ อย่างเช่นถ้าเกิดคุณมานะคะ คุณได้ไปเห็นคุณนั้นนะคะอ่าอย่างเช่นคุณกอไก่นะคะ คุณกอไก่ได้นะคะ แค่สองเดือน เขาได้ทีมประมาณทีมมาตามมาแล้วยี่สิบคนยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดคนแล้วนะคะ หรือว่า คุณ งองูเข้ามา แต่ว่าคุณงองูเข้าเรียนประมาณสามปีสี่ปีห้าปีก็ยังไม่มีผู้ตามเลยอย่างนี้นะคะ แล้วก็อย่างเช่นคุณฮอนกฮูกเลยเนี่ยค่ะ สิบปียี่สิบปี คือมันเกิดอะไรขึ้นคะมันเป็นเพราะสาเหตุอะไรคะถ้าเกิดว่าคุณเชื่อ ถ้าเกิดในอ่ามันก็มีคนที่ชื่อดวงเพื่อนมีนะคะเพื่อนชื่อดวง คือดวง ดวงก็คือหมายถึงว่า เกี่ยวกับพวกดวงชะตาชีวิตอะไรพวกนี้ถ้าคุณเชื่อในเรื่องของดวงนะคะ มันก็เปรียบเสมือนกับการที่คุณมีดวงเหมือนกันนะคะคุณมีดวงในการที่ว่า เอ้ามันเป็นความเสี่ยงเหมือนกันนะคะแล้วใครล่ะใครอะจะไม่ปฏิเสธเราใครที่เขาตกลงตกลงที่จะคิดเหมือนกับเรา เป็นอยู่ในทีมเรา อย่างนี้นะคะคุณลองเอ่อ คิดแล้ววิเคราะห์พิจารณาคือมันมันคือมันตกที่นั่งเขาเรียกว่ามันตกที่นั่งของคุณเอง นะคะสิ่งที่คุณที่คุณจะได้รับประโยชน์ของคุณเองนะคะ ซึ่งมันไม่มีใครหรอกค่ะที่แบบว่าคุณอยากจะคือจะไปเข้าเรียนเข้าเรียนเข้าเรียนประมาณสักสิบปียี่สิบปีห้าสิบปีไม่มีหรอกค่ะมีแต่ว่าคุณจะไปเข้าเรียนไม่กี่ครั้งนะคะเดือนหรือถึงสองเดือนแค่นั้นเองแล้วก็มีผู้ตามเป็นร้อยสองร้อยสามเป็นพันคนนะคะมีแค่นั้นเองนะคะที่คือคือว่าเป็นความต้องการจริงๆนะคะเพราะว่า เป็นผลประโยชน์เงินก็คือผลประโยชน์ เงินก็คือผลประโยชน์เงินก็คือเป็น ความฝันสร้างความฝันได้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เอ่อเรื่องของแบบนี้นะคะจะต้องถ้าเกิดว่า Unicity นะคะคุณทีม Unipower นะคะจะต้องคิดตระหนักให้ ให้มากเลยนะคะว่า เอ่อ เอ่อคุณจะที่ที่ตันเคยบอกไปนะคะว่า คุณเองนะคะอยู่ในตำแหน่งสูงๆแล้วอย่างเช่นตำแหน่งอาจจะเป็นบริษัทอื่นที่มีตำแหน่ง Ruby หรือว่าอะไรตันจำไม่ค่อยได้นะคะตำแหน่งอะไรบ้าง Crown Diamond แล้วนะคะขึ้นตำแหน่งสูงๆแล้วนะคะ สิ่งที่ควรที่คุณควรที่จะตระหนักคิดให้มากและสนใจมากที่สุดในโลกเลยก็คือผู้ที่ตามมาเป็นคนสุดท้ายในทีมของคุณนะคะ ผู้ที่ตามมาซึ่งผู้ที่ตามมามันก็เหมือนนะคะที่ตันเคยบอกว่ามันก็เหมือนกับเด็กแรกเกิดนะคะซึ่งไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะคะ มีความรู้สึกที่ไม่รู้เรื่องแถมยังยังไม่กล้าที่จะไปคุยกับพวกคุณที่คุณประสบความสำเร็จแล้วได้ตำแหน่งแล้วนะคะไม่กล้าแต่พอดีแต่กล้าที่จะไปคุยกับบรรดาที่คนมาพร้อมกันนะคะซึ่งคุณคิดว่ามาพร้อมกันคุณคิดว่าเขาคิดยังไงนะคะที่เขาบอกว่าชวนก็ชวนกันไปตายเอ๊ะคือตายในของเขาก็หมายถึงว่ายกเลิกการทำงานครั้งนี้นะคะก็ชวนกันไปตายกันนะคะเพราะฉะนั้นเอ่อขอฝากนะคะแต่จริงๆแล้วตันคิดว่าเขาก็คงเอ่อได้เรียนรู้เขาคงจะเอ่อให้ความสัมพันธ์เขาคงจะมีความรับผิดชอบอยู่ตันเชื่อมั่นอยู่ในตัวเองคนเราเชื่อมั่นในตัวเองได้นะคะเชื่อมั่นในตัวเองนะคะว่าเอ่อถึงเป็นเอ่อตำแหน่งของ Presidential หรือเอ่อตำแหน่งของเอ่อเอ่อจำที่แค่ไม่รับไม่ได้ทุกตำแหน่งมาก Crown Diamond หรือ Diamond เองนะคะก็ก็ต้องมาสนใจผู้ที่เข้ามาเข้ามาใหม่เขาต้องสนใจแน่ๆสนใจแน่ๆนะคะเพราะฉะนั้นขอฝากไว้นะคะขอฝากไว้นะคะว่าไม่ได้ที่จะพูดให้เข้าข้างหรือว่าเอ่อต่อว่าตำหนิหรือว่าประมาณว่าเอ่อเอ่อจะพูดให้ร้ายอะไรหรือยังไงนะคะแต่พูดตามความเป็นจริงที่มันเกิดขึ้นเท่านั้นเองนะคะก็เอาเป็นขอเป็นคลิปสั้นๆเหมือนเดิมนะคะเพราะว่าเดี๋ยวจะเอ่อไม่มีใครที่จะสนใจนะคะในสิ่งที่ตันพูดออกมานะคะให้เรียนรู้แค่ให้ให้ฟังแค่คลิปสั้นๆไม่กี่นาทีสิบเอ็ดนาทีอะไรอย่างนี้นะคะแค่นั้นพอก็นะคะเดี๋ยวถ้าคลิปตันสามารถเอ่อนึกได้ที่จะพูดเรื่องอะไรต่อไปก็เดี๋ยวก็ติดตามตันแล้วกันนะคะก็เอาไว้เท่านี้นะคะโอเคค่ะสวัสดีนะคะค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ